สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวกันแดดที่ผมใช้นะครับซึ่งผมได้ลองใช้มาประมาณ1อาทิตย์แล้วซึ่งตัวนั้นมีชื่อว่า นี่เลย SHISEIDO Men ซึ่งตัวเนี้ยผมชอบมันตรงที่ด้วยความที่เราเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ ผมต้องขอเท้าความก่อนเลยคือด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเนี่ยเราไม่ค่อยจะดูแลตัวเองฮะอย่างครีมอะไรพวกนี้เราก็ไม่ทาเลยกันแดดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะเหนียวเหนอะหนะใช่ไหมเรารู้สึกรำคาญเราไม่อยากล้างมือบ่อยๆผมก็เลยตามหาจนเจอครับก็คือตัวนี้ตัว SHISEIDO Men ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะที่สุดสำหรับผู้ชายที่ไม่ดูแลตัวเองแล้วก็ลุยๆฮะคือแบบอยากทำให้เสร็จแล้วก็ไปเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเหมือน ลิปมันนะครับเนี่ยเดี๋ยว นี่เนาะ มันจะเป็นแท่งแบบนี้ซึ่ง ผมมองว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยด้วยความเป็นผู้ชายอ่ะเราไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะเราแบบ ปัดปัดถูถูถูขึ้น หมุนหมุนหมุนขึ้นมาแล้วก็ปาดหน้าปาดหน้าปาดหน้าเนี่ยแค่นี้เลย ซึ่งสำหรับผู้ชายแล้วมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายและไวมากผู้ชายไม่มีเวลาที่จะมา นั่งทาครีมทีละนิดทีละนิดทีละตัวซึ่ง ผู้ชายเขาไม่ทำกันนะฮะหรือบางคนก็ทำแหละแต่มีแต่ผมนี่แหละที่ไม่ทำ ซึ่งตัวเนี้ย ผมใช้ดูแล้วประมาณ1อาทิตย์สำหรับผมนะกันแดดได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่า เวลาใช้อ่ะพอทาไปครั้งแรกมันไม่ได้มันมากนะครับตัวผิวเนี่ยไม่ได้มันมาก แต่ว่าต้องรอให้มันซึมประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครต้องการจะแต่งหน้าต่อเนี่ยผมมองว่า สมมุติเราลงเซรั่มเสร็จปุ๊บแล้วลงครีมกันแดดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีแต่งหน้าต่อได้เลยผมว่ามันยังพอทำได้สำหรับคนที่ผิวมันอย่างผมเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มันเวอร์จนเกินไปเพราะมันก็เหมือนกันแดดทุกตัวในตลาดนะครับเกือบทุกตัวเนาะ ที่เราใช้กันเนี่ยมันก็จะมีความมันๆอยู่แล้ว ตัวเนี้ยผมมองว่า มันก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวดีประมาณหนึ่งแต่เพียงแค่ว่าพอเราทาไปปุ๊บรอบแรกเนี่ยออกแดดไปอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะต้องเอาทิชชู่ซับสักหน่อยเพราะว่ามันจะมีความมันที่มันเกินออกมาเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวกันแดดตัวนี้ทางแบรนด์เขาเคลมไว้ด้วยว่ากันน้ำกันเหงื่อยิ่งโดนแดดยิ่งโดนน้ำยิ่งโดนฝุ่นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในการกันสูงขึ้นนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่ายิ่งโดนแดดหรือยิ่งโดนฝุ่นประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเอาตามที่เราสบายใจดีกว่าครับเนาะสำหรับผู้หญิงเนี่ยทาวันละ2ครั้งก็คือตอนเช้าแล้วก็ระหว่างวันส่วนผู้ชายเนี่ยถ้าขี้เกียจก็ทาตอนทีเดียวตอนเช้ามันใช้งานได้ง่ายครับใช้งานได้ไวปะ ผมลองใช้แล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่ากันแดดเนี่ยเขาวัดประสิทธิภาพกันยังไงเนาะผมไม่มีเวลาที่จะเอามานั่งทาแขนแล้วก็โชว์ให้ดูทั้งวันว่ามันกันได้อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ผมพูดตามประสบการณ์ของการใช้งานของผมนะฮะก็คือผมทาตัวนี้ตอนเช้าแล้วผมออกแดดจัดทั้งวันเลยนะออกแดดตั้งแต่9โมงยัน4โมง หน้าผมรู้สึกว่าหมองลง นิดเดียวสำหรับผมนะครับ ออกแดด 10 ชั่วโมง 4 วันติด ผมมองว่ามันหมองลงนิดเดียว แต่ต้องบอกว่าผมไม่ได้ทามันระหว่างวันนะฮะ ถ้าทาระหว่างวันเนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะ ตัวนี้ผมมันเขียนว่านี่นะ SHISEIDO Men Clear Stick UV Protector UV Transparent ก็คือแบบสีใส เขาบอกว่า SPF 50 บวก PA บวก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  4 ตัว ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะกันแดดได้ดีแหละสำหรับ การใช้งาน เห็นว่ามันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นสำหรับผู้หญิงเลย ของตัวผู้หญิงเนี่ยมันจะมีความแวววาวกว่าเนาะ มันไม่ได้เหมือนหน้ามันนะ มันเหมือนหน้าฉ่ำกว่า ซึ่งราคาของตัวนี้มันจะอยู่ที่ 1,000 กับ 90 บาทนะครับ อันนี้คือผมซื้อที่ช็อปเลย ตรงไม่ใช่ช็อปเขาเรียกว่าอะไรนะเคาน์เตอร์ของมันเลยเคาน์เตอร์แบรนด์เลย ซึ่งที่อยู่ที่ 1,090 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อออนไลน์เนี่ยอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ การใช้งานของมันเนี่ยผมว่าให้ปริมาณน้อยไปนิดนึง 1,090 บาทเนี่ยคุณจะได้อยู่ทั้งหมด 20 กรัม ซึ่ง ตอนแรกที่มานะครับ มันจะพูนขึ้นมาอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนี้เหลือเท่านี้แล้ว และปริมาณที่ใช้ไปนะครับ ปึ๊บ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  นี่ จากที่ผมใช้มาเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ 4 5 6 วัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน <coughs> ประมาณอาทิตย์หนึ่งผมใช้ 2 คนนะครับ ก็ สำหรับผมคิดว่าถ้า 1 คนเนี่ย 1 เดือนเนี่ยอาจจะพออาจจะได้ถึงเดือนครึ่ง แต่ถ้าเกิด 2 คนนี่คงจะได้สักเดือนหนึ่งคืออย่างเก่งละ เนี่ยแล้วมันใช้ง่ายเนี่ยมันแค่หมุนตรงเนี้ย นี่แค่นี้เอง ส่วนสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับตัวนี้เนี่ย ราคาครับ 1 คือราคา 2 ก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าผมมองว่าการทาระหว่างวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากด้วย แล้วก็ถ้าใครจะทานะ แต่ผมมันไม่ทา ผมทาทีเดียวตอนเช้าจบ แล้วก็เห็นว่าบางคนเขาสามารถ สมมุติคุณแต่งหน้ามาใช่ไหม สามารถทาทับไอ้เครื่องสำอางได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องทาแบบเบามือหน่อย ไม่งั้นเครื่องสำอางจะหลุด ส่วนข้อดีที่ผมชอบนะครับ 1 พกง่าย 2 ใช้ง่าย นี่ 3 ก็คือมันกันแดดได้ดี ผมว่าดีเทียบเท่ากับแบบน้ำหรือแบบครีมแบบอะไรที่พวกเราใช้กันเลย 4 เนี่ยสำหรับผมเลยนะ ส่วนตัวเลยคือ สำหรับคนหน้ามันมาก อย่างผมหน้ามันมาก มันกำลังโอเค มันก็จะมีความมันที่ออกมาแหละฮะ แต่มันไม่ได้มันแบบ เหมือนเมื่อก่อนที่เคยมันอะเมื่อก่อนใช้ครีมกันแดดเนาะ มันจะรู้สึกมันเลย แต่นี่คือทาไปปุ๊บมันจะเลื่อมๆ เดี๋ยวผมจะให้ดู texture เวลาทาไปนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผมทาไปแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือยังไม่ทา เดี๋ยวผมจะทาให้ดูอีกที นี่เนาะ เราจะทาฝั่งด้านบน นี่เนาะ ฟึบ อันนี้คือฝั่งด้านล่างนะครับ ฝั่งที่ยังไม่ทา อันนี้คือฝั่งด้านบนนะครับ ก็ตามที่แบรนด์เขาบอกนะครับว่า ต้องทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนจะออกแดดเปรี้ยงๆนะครับ นี่ประมาณนี้ มันจะมีความแวววาววิบวับนิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ SHISEIDO Men เนาะซึ่งเป็นกันแดดที่ผมมองว่าสำหรับผมณตอนนี้มันน่าจะดีที่สุดสำหรับผมละดีที่สุดคือเหมาะสมที่สุดและเราได้ใช้งานมันที่สุดสำหรับผมเนี่ยน่าจะตัวนี้แหละราคามันออกจะแรงไปหน่อยแต่ถ้าเทียบกับการที่ทำให้เราทากันแดดทุกวันเนี่ยผมมองว่าคุ้มครับ โอเครีวิวของตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอะไรยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูเนาะหาซื้อไม่ยากแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับผมฉันฉาไป